บุญนี้เราสามารถเอาติดตัวไปได้ หลังจากที่ร่างกายตายไปแล้ว บุญนี้จะไปอยู่ที่ใจของเรา ให้ใจของเราเอาไปใช้ในโลกทิพย์ จิตนี่ก็เป็นผู้ที่อยู่ในโลกทิพย์แต่ตอนที่มีร่างกายก็อาศัยร่างกายหาความสุข ชีวิตก็เพลิดเพลินไปวันวันหนึ่ง ไปจนวันหนึ่งที่ ร่างกายแก่ร่างกายเจ็บร่างกายตาย พอถึงวันนั้นก็ไม่สามารถใช้ร่างกาย หาความสุขได้ถ้าไม่มีบุญก็จะทุกข์ แต่ถ้ามีบุญก็ยังจะไม่ทุกข์ยังมีความสุขได้จากการทำบุญพระพุทธเจ้าถึงสอนให้พวกเรามาทำบุญกัน เพราะบุญนี้เราสามารถเอาติดตัวไปได้ หลังจากที่ร่างกายตายไปแล้ว บุญนี้จะไปอยู่ที่ใจของเรา ให้ใจของเราเอาไปใช้ในโลกทิพย์ เหมือนเวลาที่เราเดินทางไปต่างประเทศ เราเอาเงินบาทไปไม่ได้ แต่เราเอาบัตรเครดิตไปได้ ถ้าเรามีบัตรเครดิตเราไปต่างประเทศไปอยู่โรงแรมไปซื้อของก็ใช้บัตรเครดิตรูดได้ แต่ถ้าเอาเงินบาทไปนี่เขาไม่เอา ไปซื้อเขาบอกใช้ไม่ได้ต้องไปแลกเงินของเขาก่อนถ้าไม่มีที่แลกเงินก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้ ฉันใดพวกเรานี่ต่อไปก็จะต้องกลับไปอยู่ในโลกทิพย์ เวลาที่ร่างกายมันตายแล้ว ถ้าเราไม่มีบุญเนี่ยเราจะไม่มีเงินใช้ในโลกทิพย์ เราก็จะเป็นขอทานในโลกทิพย์เนี่ย พวกที่มาขอรับส่วนบุญเนี่ย เวลาเราทำบุญแล้วเรากรวดน้ำอุทิศส่วนบุญไปให้กับ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วผู้ที่ไปอยู่ในโลกทิพย์ เพราะเขาไม่ได้มีบุญติดตัวไป เขาเลยไม่มี เหมือนกับไม่มีเงินไปซื้อความสุข ไม่มีเงินไปซื้ออาหารทิพย์ไม่มีเงินไปซื้อ สิ่งต่างๆที่มีขายในโลกทิพย์เนี่ย ต้อง มารอรับบุญของพวกเรา พวกเราทำบุญแล้วเราก็ส่งไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ถ้าเขาไม่มีบุญเขาก็มารอรับบุญนี้ แล้วเขาก็เอาบุญนี้ไปซื้ออาหารซื้อน้ำดื่มซื้ออะไรต่างๆให้เขา มีความสุข อันนี้คือ เรื่องของทำไมเราต้องมาทำบุญกัน ทำบุญแล้วมันจะทำให้เรา อยู่อย่างมีความสุขทั้งในขณะที่เรายังไม่ตาย และหลังจากที่ร่างกายตายไปแล้ว เราก็ยังจะมีความสุขต่อ เพราะเรามีบุญคอยดูแลคอยรับใช้เรา
ที่นี่ก็จะมีแสดงธรรมทุกวันเสาร์วันอาทิตย์กับวันพระ แล้วก็วันหยุดราชการ แต่ถ้าเป็นวันอื่นก็ไม่มีการแสดงธรรม แล้วก็จะไม่มีการรับแขก ถ้ามาวันอื่นก็จะไม่มีใคร ก็พอเห็นว่าไม่มีใครก็อย่ามาอย่าไปเคาะประตูเรียกเพราะเคาะก็ไม่เปิดรับ ขอให้รู้ว่ารับแขกเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ วันพระวันหยุดราชการและวันหยุดชดเชย วันอื่นก็ขอเวลา พักบ้าง